กินอะไรลูก บูย เอาคักแต่ เผ็ด
ใครเมื่อกี้เนี่ย
เผ็ดหน่อย
นั่นแหละเด็กน้อยอะใครเมื่อกี้เนี่ย
เสียใจเป็นอย่างมาก ที่ต้องปล่อยไก่วิเศษตัวนี้ไว้อยู่ที่เมืองมนุษย์
โอ้
รักมากๆ แต่ก็ต้องตัดใจวางไก่ลงบนพื้น
นั่งกินลูก เพชร อย่านอนกิน
ก็ขอให้อยู่สุขสบายนะ เป็นไก่วิเศษตลอดไป
เพชร นั่งกิน
อาจารย์พุทธะ เออ พุทธะ สวัสดีจ้า พุทธะก่อน สาธุ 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 สาธุจ้า โอ้ เย็นมากเหรอ โอ้ เย็นมาก โอ้ เย็นมาก
เย็น
มา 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 มาก่อนนะ ก่อนนะ เย็นมากเลย
อ่ะ ยายเข้ามานั่งพี้ครับ มานั่งก่อนเลยครับ เชิญ เชิญครับ
คนนี้หนาว คนนี้หนาว คนนี้เย็น โอ๊ย คนนี้เย็น คนหนึ่งหนาว คนหนึ่งเย็น โอ้ คิดถึงจังเลย จ๋า ให้เมื่อกี้เลยเหรอลูก ไปไหน ไปไหนมา
คิดถึงไหม คิดถึงไหม
แล้วกูได้กินก่อนไปแล้วนะ
น้องเพชรไปไหน
ใคร นี่ไงน้องเพชร
พลอยไปไหน
พลอยอยู่ห้อง เนี่ยกำลังไปหาพลอยเนี่ย เฮ้ย ระวัง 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 เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ
เห็นอะไร
โอ้ย
ไม่รู้มันขึ้นมา
อาจ๋า
เจ๋อ
หาน้องวิทย์
หาน้องวิทย์เหรอ